เงารักในเรือนใหญ่ ก้าวแรกในเรือนใหญ่ เสียงล้อรถสองแถวจอดสนิทตรงหน้าคฤหาสน์ใหญ่ชบาแม่บ้านสาววัย20ต้นนหอบกระเป๋าผ้าเก่าๆลงมาด้วยหัวใจเต้นแรง เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตที่เคยอยู่เพียงกระท่อมเล็กๆจะพาให้ก้าวเข้ามาสู่รั้วบ้านที่โอ่อ่าเช่นนี้ได้กำแพงสูงสีขาวทอดยาวรอบคฤหาสน์ ประตูเหล็กดัดหรูหราเปิดออกเผยให้เห็นเรือนใหญ่สไตล์ยุโรป บันไดหินอ่อนทอดยาวขึ้นไปสู่ประตูไม้แกะสลักที่ดูขลังจนเธอต้องกลืนน้ำลายลงคอ มองอะไรอยู่ ไปสิ จะได้เข้ามาเริ่มงานเสียงแม่บ้านเก่าที่มารับหน้าที่พาเธอเข้าบ้านเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรนักชบาก้มศีรษะ รีบก้าวตามเข้าไป ดวงตากวาดมองความหรูหราภายในห้องโถงใหญ่โคมระย้าคริสตัลเปล่งประกาย เฟอร์นิเจอร์ไม่ขัดเงา ทุกอย่างช่างแตกต่างจากชีวิตเรียบง่ายที่เธอเคยรู้จัก ขณะกำลังยกของไปยังห้องพักคนใช้ เสียงรองเท้าหนังดังขึ้นบนบันไดหินอ่อนชบาเงยหน้าขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ร่างสูงสง่าในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมาช้าๆชายหนุ่มใบหน้าเข้มคม สายตาคมกริบสอดส่องมาที่เธอเพียงครู่เดียว แต่กลับทำให้หัวใจดวงเล็กเต้นแรงราวจะหลุดออกมา นั่นใครเสียงทุ้มเย็นถามแม่บ้านเก่า คนงานใหม่คะคุณภาคิน มาช่วยงานเรือนใหญ่ ภาคินเพียงพยักหน้าเบาๆก่อนจะก้าวผ่านไป แต่เพียงแววตาสั้นๆที่เขาสบมา ก็ทำให้ชบารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ทั้งเกรงกลัว ทั้งสั่นไหวยังบอกไม่ถูก ภายใต้ชายคาเรือนใหญ่แห่งนี้ เธอคือแม่บ้านตัวเล็กๆ ส่วนเขาคือลูกชายเจ้าของคฤหาสน์ที่สูงเกินเอื้อม แต่ชบาก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า แววตาของเขาในวันแรกที่เจอกันนั้น ได้ฝากรอยบางอย่างไว้ในหัวใจของเธอแล้ว แววตาที่ไม่ควรสบ ยามเช้าในคฤหาสน์ใหญ่ชบาสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆก้มหน้าก้มตากวาดพื้นห้องโถง เสียงไม้กวาดเสียดสีกับพื้นหินอ่อนดังแผ่วาวท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ เธอรู้ดีว่าหน้าที่ของตนคือทำงานให้สะอาดที่สุด ไม่โผล่หน้าออกไปให้ใครรำคาญสายตา แต่ในใจกลับไม่อาจลืมสายตาคมคายที่เผลอสบจากคุณภาคินเมื่อตอนวันแรกได้เลย เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากบันไดหินอ่อน ชบารีบก้มหน้าต่ำ ทำเหมือนกำลังตั้งใจปัดกวาดอย่างสุดความสามารถ แต่หัวใจกลับเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ยังเช้าอยู่แท้ๆขยันดีนี่เสียงทุ้มต่ำดังใกล้ๆชบาชะงัก ก่อนเงยหน้าขึ้นเพียงน้อย แล้วก็สบเข้ากับดวงตาคมเข้มของภาคินเต็มๆ แววตานั้นไม่ใช่ความดุดันหรือดูถูกเหมือนเจ้านายมองคนงานทั่วไป แต่เป็นสายตาที่นิ่งลึก จ้องจนเธอร้อนวูบไปทั้งหน้า คอ ค่ะคุณเธอเอ่ยเสียงเบา รีบก้มหน้าอีกครั้ง มือสั่นเล็กน้อยจนไม้กวาดแทบหลุดมือ ภาคินไม่พูดอะไรต่อ เพียงแค่ยกมุมปากขึ้นน้อยๆคล้ายรอยยิ้มที่ไม่ชัดเจน ก่อนจะเดินผ่านไป เสียงฝีเท้าลับหายไปตามทางเดินยาวของคฤหาสน์ชบาหยุดหายใจอยู่ชั่วขณะ ใบหน้าร้อนเผาจนต้องใช้มือแตะแก้มตัวเอง หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ทำไมต้องเป็นเขา เธอถามตัวเองในใจ ทั้งที่เขาอยู่สูงเกินเอื้อม แต่เพียงแววตาสั้นๆกลับทำให้ใจหวั่นไหวไปไกลนัก ใต้ชายคาเรือนใหญ่ แม่บ้านตัวเล็กๆเริ่มรู้แล้วว่า แววตาที่ไม่ควรสบ อาจเป็นเงารักที่เธอไม่มีวันหนีพ้น สายตาที่ถูกจับตามอง ตั้งแต่วันที่ชบาพลัดตกบันไดแล้วถูกภาคินรับไว้ในอ้อมแขน ข่าวลือเล็กๆก็เริ่มก่อตัวในเรือนใหญ่ เสียงกระซิบกระซาบของบ่าวไพร่ดังแว่วตามทางเดินยาว เห็นไหมวันก่อน คุณพาคินลงมาช่วยแม่บ้านใหม่ด้วยตัวเอง แค่แม่บ้านธรรมดา แต่ทำไมคุณชายต้องใส่ใจขนาดนั้น ระวังเถอะ ถ้าคุณผู้หญิงใหญ่รู้เข้า มีหวังถูกไล่ออกแน่ คำพูดเหล่านั้นแทงเข้าหูชบาไม่ว่าจะพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน เธอก้มหน้าทำงานหนักกว่าเดิม กวาด เช็ด ถู อย่างตั้งใจ เพื่อกลบความสั่นไหวในใจ แต่ทุกครั้งที่สายตาคมของภาคินมองมา แม้เพียงชั่ววินาที เธอก็รู้สึกได้ว่าโลกทั้งใบหยุดหมุนและบ่าวไพร่ที่อยู่รอบข้างก็ยิ่งจับตามองมากขึ้น คืนนั้น ขณะชบากำลังเก็บผ้าปูโต๊ะที่ห้องโถง ภาคินเดินเข้ามาเงียบๆเขาหยุดยืนตรงหน้า ดวงตาจับจ้องเธอไม่วาง ช่วงนี้ดูเหมือนเธอจะหลบหน้าฉันเขาเอ่ยเสียงเรียบ ชบาสะดุ้งเงยหน้าขึ้นสบตา ก่อนรีบก้มลงอีกครั้ง ดิฉัน แค่ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดค่ะ ภาคินนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนยกมุมปากเล็กน้อย แปลว่าเธอเองก็รู้ ว่ามีคนจับตามองเรา หัวใจชบาเต้นแรง เธอไม่กล้าแม้แต่จะตอบ เพียงกำผ้าปูโต๊ะในมือแน่นจนสั่น ระยะห่างระหว่างเจ้านายกับคนงานเหมือนชัดเจนกว่าที่เคย แต่ความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นกลับยิ่งยากจะห้าม ใต้เงาเรือนใหญ่ ความรักที่ไม่ควรเอื้อมถึงกำลังตกอยู่ในสายตาของคนทั้งบ้านแล้ว ความลับใต้ชายคาเดียวกัน ค่ำคืนในเรือนใหญ่เงียบสงัด เสียงนาฬิกาโบราณดังเป็นจังหวะช้าช้าชบาเพิ่งเสร็จงานเก็บล้างห้องครัวกำลังจะกลับไปที่ห้องพักคนใช้ แต่ฝนตกหนักจนไม่กล้าออกไปนอกเรือน เธอตัดสินใจหาที่หลบในห้องเก็บของเล็กๆตรงโถงหลัง แต่แล้วไฟฟ้าก็เกิดดับลงกระทันหัน ความมืดเข้าปกคลุมทั่วทั้งเรือนใหญ่ ชบา อยู่ตรงนี้เองเสียงทุ้มคุ้นเคยดังขึ้น ชบาสะดุ้ง หันไปก็พบว่าคุณภาคินยืนอยู่ตรงประตู เขาถือโคมไฟน้ำมันส่องแสงริบหรี่เข้ามา ใบหน้าคมชัดปรากฏใต้เงาไฟ ดูทั้งเข้มทั้งอบอุ่น ขอ คุณภาคินชบาเอ่ยเสียงสั่นดิฉันแค่หลบฝนค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ เขาเดินเข้ามาใกล้ วางโคมไฟลงบนโต๊ะไม้เก่าเก่าเงาสะท้อนจากเปลวไฟทอดลงบนใบหน้าของเธอทำให้หัวใจสั่นสะท้าน ไม่ต้องแก้ตัวหรอก ฉันแค่เป็นห่วง กลัวเธอกลัวความมืด ประโยคนั้นทำเอาชบาเงยหน้าขึ้นสบตา ดวงตาทั้งคู่สอดประสานกันโดยไม่ตั้งใจ ระยะห่างเพียงคืบเดียวทำให้ลมหายใจร้อนเผาปะทะกัน ความเงียบในห้องเล็กๆนั้นกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวใจเต้นแรงเกินควบคุมเป็นความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ นอกจากพวกเขาสองคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ในวินาทีนั้นเองชบารู้ว่าเธอกำลังถลำลึกเข้าสู่เงารักที่ไม่อาจห้ามได้อีกต่อไป คำสั่งกีดกันจากครอบครัว รุ่งเช้าวันต่อมา บรรยากาศในเรือนใหญ่ไม่ได้เงียบสงบอย่างเคย เมื่อคุณหญิงศรีสุดา ผู้เป็นแม่ของภาคิน เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสง่างาม แต่แฝงไว้ด้วยความเข้มงวดที่ใครเห็นก็ต้องก้มหน้าชบากำลังปัดกวาดอยู่ตรงโถงทางเดิน เมื่อเงาของคุณหญิงทอดลงมา เธอรีบก้มศีรษะ สวัสดีค่ะคุณหญิง สายตาคมของคุณหญิงกวาดมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา เธอคือแม่บ้านคนใหม่สินะ ฉันได้ยินมาว่า เธอชอบเดินเพ่นพ่านในเรือนใหญ่บ่อยนักชบานาซีด รีบตอบเสียงสั่น ดิฉัน แค่ทำงานตามหน้าที่ค่ะคุณหญิง ไม่ได้ ไม่ต้องแก้ตัว เสียงดุดังสะท้อนทั่วโถงจำไว้ ตำแหน่งของเธอคือคนใช้ ไม่ใช่คนที่จะมาทำให้ใครในเรือนนี้วุ่นวาย เข้าใจไหม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางหัวใจชบาก้มหน้านิ่ง น้ำตาคลอแต่ไม่กล้าไหลออกมา ในขณะเดียวกัน ภาคินที่ยืนอยู่ไม่ไกลก้าวเข้ามา สีหน้าขึงขัง แม่อย่าพูดกับเธอแบบนั้นเลยชบาไม่ได้ทำอะไรผิด คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในโถงนิ่งอึ้ง บ่าวไพร่ต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ เพราะไม่บ่อยนักที่คุณภาคินจะโต้เถียงกับแม่ของตน คุณหญิงศรีสุดาหันขวับมามองลูกชายแววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ภาคิน อย่าบอกนะว่าเธอให้ความสำคัญกับแม่บ้านต่ำต้อยคนนั้น บรรยากาศในโถงใหญ่เงียบกริบ หัวใจของชบาสั่นสะท้านเพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการถูกกีดกันอย่างแท้จริง ระยะห่างที่ถูกบังคับ ตั้งแต่วันที่คุณหญิงศรีสุดากลับมาคฤหาสน์ทั้งหลังก็เหมือนถูกปกคลุมด้วยอำนาจที่หนักอึ้งกว่าเดิม โดยเฉพาะกับชบาแม่บ้านสาวตัวเล็กที่ถูกสั่งกีดกันไม่ให้เข้าใกล้ลูกชายเจ้าของบ้านอีกแม้แต่ก้าวเดียว ต่อจากนี้ให้เธอไปทำงานแต่ในเรือนหลัง ห้ามเข้ามายุ่งในเรือนใหญ่คุณหญิงออกคำสั่งด้วยเสียงเฉียบขาด ชบาก้มศีรษะ รับคำด้วยเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน ค่ะคุณหญิง หัวใจเธอสั่นสะท้าน เพราะรู้ว่าคำสั่งนี้คือกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างเธอกับภาคินกำแพงที่สูงเกินกว่าจะปีนข้ามได้ หลายวันต่อมา ภาคินแทบไม่เห็นเธอเหมือนเคย ทุกครั้งที่กลับมาที่ห้องโถงใหญ่ก็มีเพียงแม่บ้านคนอื่นๆทำงานชบาหายไปเหมือนเธอไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน จนกระทั่งค่ำวันหนึ่ง เขาเดินอ้อมไปยังเรือนหลังโดยไม่สนใจสายตาของใคร และก็พบชบากำลังซักผ้าอยู่ใต้แสงตะเกียงน้ำมัน ร่างเล็กเปียกชื้นจากน้ำ แต่ยังคงขยันขันแข็งไม่หยุดชบา เสียงทุ้มเรียกเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นไหวคุณภาคิน ท่านไม่ควรมาแถวนี้หรอกค่ะ ถ้าคุณหญิงรู้เข้า ช่างแม่เธอภาคินขัดขึ้นทันที น้ำเสียงเต็มไปด้วยความแน่วแน่ฉันแค่ไม่อยากให้เธอหายไปจากสายตาแบบนี้ หัวใจชบาเต้นแรงจนแทบหลุด เธอหลบสายตา พยายามย้ำเตือนตัวเองว่า นี่คือระยะห่างที่ถูกบังคับ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความอุ่นวาบที่ยากจะปฏิเสธ และยิ่งถูกห้าม ความรู้สึกก็ยิ่งเติบโตจนเกินจะควบคุม คำสารภาพในความมืด คืนนั้นฝนตกพรำตลอดทั้งคืน ลมแรงพัดกิ่งไม้เสียดสีกับหน้าต่างเรือนหลังชบานั่งซักผ้าอยู่คนเดียวใต้แสงตะเกียงเล็กๆเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะที่ยิ่งทำให้บรรยากาศเหงาลึกเข้าไปในหัวใจ เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้จนเธอสะดุ้ง เมื่อเงาร่างสูงใหญ่ของภาคินปรากฏขึ้นใต้เงาไฟ ร่มสีดำเปียกฝนในมือเขาหยดน้ำลงพื้นเป็นทาง คุณภาคิน เธอเอ่ยชื่อเขาด้วยเสียงสั่นดึกขนาดนี้ มาที่นี่ทำไมคะ ถ้าคุณหญิงรู้ชบาเขาพูดแทรกทันที น้ำเสียงเข้มแต่สั่นลึกเหมือนเก็บกลั้นมานานฉันทนไม่ไหวแล้วชบาชะงัก ใจเต้นแรงจนแทบลืมหายใจ ภาคินวางร่มลง ก้าวเข้ามาใกล้จนแสงตะเกียงสะท้อนเงาของทั้งสองซ้อนทับกัน ทุกครั้งที่แม่บังคับให้เธอห่างจากฉัน ยิ่งทำให้ฉันรู้ ว่าฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีเธอได้ชบาส่ายหน้า พยายามถอยหลังอย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ ดิฉันเป็นแค่แม่บ้าน ไม่คู่ควร ไม่ ภาคินเอื้อมมือคว้าแขนเธอไว้แน่น ดวงตาคมเต็มไปด้วยความจริงจังเธอคู่ควรกับหัวใจของฉันเสมอ ชบา ฉันรักเธอ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางความมืด หัวใจชบาเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสียง เธอพยายามห้ามน้ำตาที่เอ่อขึ้นมา แต่ไม่อาจต้านได้ คุณภาคิน เธอเรียกชื่อเขาเสียงแผ่ว ร่างกายสั่นเทาไม่รู้ว่าเพราะกลัวหรือเพราะความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้นานเกินไป ในเรือนเล็กหลังสวน ท่ามกลางเสียงฝนและความมืด คำสารภาพที่ไม่ควรเอื้อมถึง ได้หลุดออกมาแล้ว ความลับที่ถูกเปิดเผย รุ่งเช้า ฝนหยุดตก แต่บรรยากาศในเรือนใหญ่กลับอบอวลด้วยความกดดันยิ่งกว่าวันไหนๆชบาตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจสั่นไหว ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนยังชัดเจนอยู่ในใจคำสารภาพจากปากภาคิน สายตาที่จริงจังจนเธอหวั่นไหว และความอบอุ่นที่ทำให้เธอแทบลืมความต่างชั้นไปชั่วขณะ แต่ความจริงก็กลับมาตอกย้ำในทันที เมื่อเสียงกระซิบกระซาบของแม่บ้านคนอื่นดังขึ้นระหว่างจัดโต๊ะอาหารเช้า เมื่อคืนเห็นคุณภาคินเดินไปเรือนหลังนะ ใช่ใช่เห็นกับตาเลย เขาเข้าไปหาหญิงใช่ไหมคนนั้น ถ้าคุณหญิงรู้เข้า รายนั้นมีหวังถูกไล่ไม่เหลือที่ยืนแน่ คำพูดเหล่านั้นทำให้มือของชบาสั่นจนช้อนในมือหล่นกระทบพื้นเสียงดัง ทุกสายตาหันมามอง เธอรีบเก็บขึ้นแล้วก้มหน้าหลบ ในขณะเดียวกัน ภาคินเดินเข้ามาพอดี สายตาคมกวาดมองไปทั่ว ก่อนจะหยุดที่ชบา เขารู้ทันทีว่าอะไรบางอย่างกำลังผิดปกติ หลังมื้ออาหาร คุณหญิงศรีสุดาเรียกลูกชายเข้าห้องรับแขก เสียงสนทนาเข้มข้นลอดออกมาแม้ปิดประตู ภาคิน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ เธอกำลังสร้างเรื่องเสื่อมเสียให้ตระกูลนี้ แม่ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเพียงแค่หลงไหลคนต่ำต้อยงั้นหรือ เสียงคุณหญิงดังจนบ่าวไพร่ที่ผ่านไปต่างชะงัก ชบาได้ยินทุกคำชัดเจน หัวใจบีบรัดเจ็บปวด เธอรู้แล้วว่าความลับที่เคยหวังจะซ่อนไว้ ได้ถูกเปิดเผยอย่างไม่มีวันปิดบังอีกต่อไป เสียงตวาดของคุณหญิงศรีสุดายังคงดังก้องในหัวชบา แม้เธอจะรีบหลบออกมาอยู่หลังเรือน แต่ทุกถ้อยคำก็เหมือนคมมีกรีดหัวใจคนต่ำต้อย เธอรู้ว่ามันหมายถึงตัวเองโดยตรง คืนนั้นชบาเก็บข้าวของเงียบเงียบตั้งใจจะออกจากคฤหาสน์ใหญ่ โดยไม่หันกลับมาอีก เพราะเธอไม่อยากเป็นต้นเหตุให้ภาคินต้องขัดแย้งกับครอบครัว แต่เมื่อเธอก้าวถึงประตูรั้ว ร่างสูงของภาคินก็ยืนรออยู่ก่อนแล้ว ฝนโปรยเม็ดเบาๆสายตาของเขาจับจ้องเธอด้วยความเจ็บปวดดื้อรั้น จะไปไหน ชบาเสียงทุ้มถามช้าๆ เธอก้มหน้า น้ำตาคลอดิฉันไม่อยากทำให้คุณต้องลำบากใจกับครอบครัวค่ะ ถ้าดิฉันจากไป ทุกอย่างคงสงบลง ภาคินก้าวเข้ามาใกล้ คว้ามือเธอไว้แน่นไหม เธอคือคนที่ฉันเลือก ต่อให้ทั้งเรือนใหญ่ ต่อต้านทั้งโลก ฉันก็ไม่ยอมเสียเธอไป ชบาสะอื้น เสียงหัวใจสั่นสะท้าน แต่ก็ยังส่ายหน้าเบาๆแต่คุณภาคิน เราอยู่กันคนละโลก ต่อให้หัวใจเรารักกัน สังคมก็ไม่มีวันยอมรับ ทั้งคู่ยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน มือประสานกันแน่น แต่คำตอบสุดท้ายกลับไม่มีใครกล้าพูดออกมา ท้องฟ้าครึ้มมนปกคลุมคฤหาสน์ใหญ่ เงารักยังคงทอดยาวอยู่ใต้ชายคานั้น ไม่มีใครรู้ว่าความรักต้องห้ามครั้งนี้จะจบลงเช่นไร บางทีมันอาจเป็นรักที่ต้องพรากจากตลอดกาล หรือบางทีมันอาจแข็งแรงพอจะก้าวข้ามทุกกำแพงไปได้